สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มรหัส Roblox ที่พี่บอกพี่จะแจก รหัสวิว900นะครับผมแบบว่าฟุตนะขอบคุณน้องๆเลยผมที่กดไลค์กดแชร์กดตามให้พี่นะครับผม เพื่อทำการใส่ข้อมูลแล้วก็ใส่ทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับผม มาสุ่มกันเลยครับอ๋อนี่ พี่บอกไปครับผม พี่มาพักทีหลังนะครับผม ขอนะครับผมโดนให้กดติดตามและกดไลค์ที่เฟซโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ไปนะครับต้องขอบคุณน้องๆเลยครับที่กดไลค์กดแชร์กดตามให้พี่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมนี่ครับผมไม่เคยทำการทักหาน้องเขาที่เรียบร้อยนะครับผมท่านเดี๋ยวพี่จะไปคนต่อไปกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับมาทำการสุ่มใหม่กันเลยครับทุกคน พี่ก็ได้ใส่ข้อมูลลงไปเหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยวสุ่มใหม่กันนะครับผม ไปกันครับ นี่พี่ต้องขอโทษผมที่พี่มาพากทีหลังทั้งคลิปเลยนะครับผมว่าคลิปพี่มันอัดแล้วมันไม่มีเสียงครับ พี่ลืมเปิดไมค์ด้วยผมพี่ต้องขอโทษนะครับผมทักเฟซผมมาได้ไหมครับได้ครับผม ออกชื่อเฟซไม่ได้เลยครับหรือจะมีเพื่อนพี่อยู่แล้วเดี๋ยวทักมาหาพี่ก็ได้ครับผม ไปคนต่อไปกันเลยครับ ในภาพมันจะค้างนานหน่อยนะครับผม ไปกันเลยครับ ครับผมอะไรเหรอครับ แล้วขอบคุณน้องๆเลยนะผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นะครับผม ไปส่งคนต่อไปกันเลยครับทุกคนไปกันเลยครับผมอยากได้ครับพี่จะเอาไปเล่นกับเพื่อนครับเพราะผมอยากได้ลองผมมังกรโอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะก๊อปปี้แล้วก็ทักไปหาน้องนะครับ ไปกันครับผมโอเคครับผมน้องเขาก็ทำการทักมาหาพี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวพี่ย้ายรหัสน้องเขาเลยนะครับ พี่ก็พักทีหลังเหมือนเดิมนะครับผม พี่ต้องขอโทษนะครับที่พี่ต้องพักทีหลังทั้งคลิปเลย พี่ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับพี่ไม่เป็นไรครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพี่ส่งรหัสไปเลยนะครับผม โอเคครับ พี่ก็ทำการให้รหัสน้องเขาที่เรียบร้อยนะครับผม แต่พี่ขอทำการเซ็นเซอร์ว่าใส่ภาพดำปิดไว้นะครับผมพี่ต้องขอโทษนะครับ ครับผมอย่าลืมเปลี่ยนรหัสด้วยนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามพี่ด้วยนะครับผม